ฝันเห็นต้นจามจุรี เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในอันนี้ท่านเองอาจจะปวดหัวนะครับกับปัญหานะครับ รู้สึกปัญหาหาทางแก้ไม่ได้นะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะหมดแรงที่จะต่อสู้นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะพยายามทำอะไรในช่วงนี้นะครับ คือไม่ค่อยทำอะไรและยังใคร่ครวญอีกนะครับ ปล่อยให้ปัญหาเกิดขึ้นนะครับ โดยไม่ยอมแก้ไขอะไรนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะ ทำให้ท่านนะครับ ไม่ได้ก้าวหน้าหรือไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้น สิ่งที่ท่านรู้สึกในตอนนี้ก็คือปัญหามันหนักจนเกินกว่าที่ท่านจะจัดการมันได้ แต่ ถ้าหากเราพยายามทำอะไรสักอย่างมันก็ดีกว่าการนอนรอนั่งรอให้ปัญหานั้นมันทิ่มแทงหัวใจเราจะให้หดหู่ไปกว่านี้นะครับ สิ่งที่ทำก็คือตั้งสติให้มาก แล้วก็อย่าคิดอะไรในแง่ลบจนเกินไปนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ จุดที่ถึง จุดที่ไม่สบายที่สุดหรือว่าเลวร้ายที่สุดนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นยืนนะครับ เราก็จะมองเห็นว่าเราจะหาทางออกได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามัวแต่จมนะครับอยู่ กับอดีตนะหรือว่าจมกับปัญหาที่ เราเผชิญอยู่ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความอึดอัดใจนะครับ เบื่อหน่ายกับสถานการณ์รอบๆตัวที่เป็นอยู่นะครับ ในโครงการนะครับอาจจะมีการวางแผนหรือทำงานอะไรไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อย พบกับความก้าวหน้าที่ชัดเจนนักนะครับ ในระยะนี้จำเป็นต้องใช้อดทนรอคอยไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรื่องต่างๆอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดคิดเอาไว้นะครับเรื่องการงานนะครับจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับ เพราะปัจจัยจากบุคคลภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งทำให้งานท่านช้าไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเงินก็ถือว่าก็จะมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีมากนะครับ ก็อย่าเพิ่งใช้เงินเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาในการหมุนเงินได้ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับตัวท่านก็จะมีรู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วก็มีพลังงานในทางการทำสิ่งต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่ท่านคิดไว้นะครับยังไม่ได้แสดงออกมาหรือว่าไม่ได้บอกให้คนอื่นรับรู้ในช่วงนี้นะครับ ท่านจะมีความมั่นใจในตัวเองอย่างมากนะครับ ควรระมัดระวังความมั่นใจของตัวเองที่มากจนเกินไปนะครับ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ หากมีความสนใจใครอยู่แล้วก็ขอให้ลองเข้าหาหรือลองเสี่ยงดู เพราะว่าท่านมีโอกาสที่ได้เริ่มต้นนะครับ พูดคุยกับคนที่ท่านสนใจอยู่นะครับ หากพูดคุยกับคนที่ <laughs> ถูกคอก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับ ในระยะเวลานี้ก็จะเหมาะสำหรับการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวด้วยนะครับ ขอให้ท่านลงมือทำเลยนะครับ จะ ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ไพ่ใบที่สี่นะครับ ในช่วงนี้สิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็ เมื่อ ได้ไพ่ใบนี้นะครับ ขอให้ท่านแน่ใจได้เลยว่านะครับ หากช่วงที่ผ่านมานะครับ ถึงจุดย่ำแย่แล้วก็ยากลำบากต่อการแก้ไขนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ ไปสู่ที่จุดที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับ หากท่านเองมีความกังวล ใดๆอยู่นะครับ ขอให้ทำใจให้สบายและเตรียมรับความโชคดีที่กำลังจะมาถึงนะครับ ในเรื่องงานท่านจะเริ่มมีโชคเรื่องการงานเข้ามานะครับ มีโอกาสก้าวหน้านะครับในอาชีพนะครับ ในตำแหน่งที่ท่านทำอยู่ อาจจะมีการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นได้ปรับเงินเดือนนะครับ เรื่องการเงินก็ถือว่านะครับเป็นช่วงที่จะเริ่มดีขึ้นนะครับ อาจจะมีโอกาสได้เงินก้อนนะครับ มีโชคลาภทางการเงินเข้ามานะครับ แบบไม่คาดฝัน ความรักนะครับ ก็ถึงแม้จะไม่ดีมากนักนะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งโชคด้านการงานและการเงินมากกว่า แต่ก็ถือว่านะครับก็สามารถประคับประคองนะครับ หรือว่าได้เจอคนรักที่ถูกใจ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสาม หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบ หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสาม